ค่ะอย่างวันนี้นะคะช่วงเที่ยงครึ่งนะคะคุณอนุทินก็เข้าร่วมการหารือระหว่างผู้นำเอเปกกับสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปกด้วยนะคะก็พูดเรื่องจุดเด่นความได้เปรียบของไทยในการเป็นสะพานการค้าการลงทุนการเชื่อมโยงกับภูมิภาคเอเชียนะคะ3แนวทางแนวทางแรกคือการเสริมสร้างความเชื่อมโยงระดับภูมิภาคนะคะโดยไทยเนี่ยตั้งใจจะอยู่ในกลางภูมิภาคเอเชียจึงเป็นสะพานเชื่อมโยงเอเชียใต้เอเชียตะวันออกแล้วก็อาเซียนนะคะทำให้ไทยจะมีศักยภาพเป็นศูนย์กลางด้านการค้าโลจิสติกการลงทุน แนวทางที่2ก็คือการลงทุนเพื่ออนาคตค่ะภายใต้นโยบาย Quick Big Win คือมุ่งเน้นการดำเนินการทั้งระยะสั้นเพื่อผลลัพธ์ระยะยาวค่ะไทยจะส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตเช่นรถยนต์ไฟฟ้านะคะเรื่องของปัญญาประดิษฐ์นะคะพร้อมสนับสนุนให้ผู้ประกอบการสตรีเนี่ยนะคะแล้วก็สตาร์ทอัพด้วยนะคะแนวทางที่3ค่ะคือการขับเคลื่อนการเติบโตสีเขียวและยั่งยืนโดยภายใต้เป้าหมายคือกรุงเทพไทยจะเป็นผู้นำในการผลักดันอุตสาหกรรมสีเขียวการลงทุนการเงินที่มีความรับผิดชอบพร้อมทั้งขอบคุณสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปกด้วยนะคะที่ให้คำมั่นแนวทางดังกล่าวนี้นอกจากนี้ค่ะไทยยังมีมาตรการจูงใจเรื่องภาษีด้วยค่ะเพื่อส่งเสริมการลงทุนในพลังงานสะอาดอุตสาหกรรมเรื่องปิโตรเคมีมูลค่าที่สูงอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงนะคะรวมทั้งตั้งเป้าการเข้าเป็นสมาชิกองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาภายในปี 2573 อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้คุณอนุทินก็เน้นย้ำในวงประชุมนี้นะคะว่าภาครัฐจะเป็นผู้กำหนดทิศทางแต่ว่าภาคธุรกิจคือผู้ที่ทำให้สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นจริงดังนั้นความร่วมมือกันจึงมีความสำคัญมากเชื่อมั่นนะคะว่าจะทำงานร่วมกันทั้งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกสามารถเชื่อมโยงความสามารถในการแข่งขันสร้างความยั่งยืนได้เพื่อประโยชน์ของประชาชนในทุกเขตเศรษฐกิจค่ะ